สวัสดีครับพบกับรู้กันทันข่าววันนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวนานั่นเองครับชาวนาเตรียมเฮเพื่อที่จะรับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทเพราะว่าเตรียมเสนอนปข.เพื่อให้ความเห็นชอบต่อไปนั่นเองครับ3สมาคมชาวนาเฮลั่นอธิบดีกรมการค้าภายในไฟเขียวจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท รายละไม่เกิน 20 ไร่พร้อมมาตรการคู่ขนานดันราคาข้าวช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดมากเตรียมเสนอให้นบข.ให้ความเห็นชอบต่อไปนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาเกษตรกรไทยเผยกับนักข่าวฐานเศรษฐกิจว่าวันนี้ก็คือ 22 กันยายน 2566 ได้มีการประชุมหารือแนวทางมาตรการการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวตามที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีข้อสั่งการเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 โดยมอบหมายให้กับกรมการค้าภายในหารือร่วมกับกลุ่มเกษตรกรผู้ประกอบการและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาก่อนผลผลิตออกสู่ตลาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้และให้นำเสนอคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนปข.นั้น ทั้งนี้ในที่ประชุมที่มีนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานได้มีมติเห็นชอบใน4มาตรการที่ยังคงเดิมพ่วงมาตรการใหม่ที่ช่วยชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือนก็ได้แก่ 1. โครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2566/67 เพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าวโดยไม่ต้องเร่งขายข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากและได้ราคาต่ำกว่าตลาดโดยไม่คิดดอกเบี้ยกับเกษตรกรนอกจากนี้จะช่วยเหลือค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือก 1,500 บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางตัวเองนะครับ 2 ก็คือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต 2566/67 สำหรับสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนที่ประกอบธุรกิจรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิกเกษตรกรทั่วไปกำหนดวงเงินกู้สำหรับ สหกรณ์การเกษตรแห่งละไม่เกิน300ล้านบาทกลุ่มเกษตรกร แห่งละไม่เกิน20ล้านบาทและวิสาหกิจชุมชนแห่งละไม่เกิน5ล้านบาทซึ่งคิดจากสถาบันเพียง 1% ต่อปีเท่านั้นระยะเวลาการจ่ายสินเชื่อ ก็ไม่มากเท่านั้นเองครับ 3 ก็คือโครงการการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการการค้าข้าวให้เก็บสต็อกมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการดูดซับผลผลิตไว้ในอัตราร้อยละ 3 ต่อปีเป็นระยะเวลา 2-6 เดือนโดยรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้เพื่อให้ผู้ประกอบการค้าข้าวที่เข้าร่วมโครงการผ่านธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐที่ผู้ประกอบการค้าข้าวเป็นลูกค้าอยู่รวมทั้งผู้ประกอบการที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการแต่ได้ซื้อข้าวเก็บสต็อกก็จะช่วยจ่ายค่าบริการจัดการให้ตันละ150 บาทเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ในการเก็บข้าวไว้ในตอนนี้นั่นเองครับ 4 โครงการสนับสนุนค่าบริการจัดการและพัฒนาชุมชนผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2566/67 หรือเรียกกันว่าเงินไร่ละ 1,000 บาทโดยสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีการผลิต 2566/67 ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนั่นเองอย่างไรก็ตามนายประโมทกล่าวว่าขอแจ้งข่าวให้ชาวนาทั้งประเทศ 4.6 ล้านครัวเรือนในนามสมาคมชาวนาต้องขอขอบคุณอธิบดีกรมการค้าภายใน ให้ผ่านไปยังรัฐบาลที่ยังมีนโยบายบรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้และก็ขอให้ไปอัปเดตทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรให้เป็นปัจจุบันเพื่อร่วมโครงการเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับนายธีรฤทธิ์พรพัฒวิทย์ นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสานและนายวิชัยขัตติยวงศ์นายกสมาคมส่งเสริม ชาวนาไทยกล่าวว่าขอขอบคุณภาครัฐที่ยังคงมีแนวโน้มนโยบายเดิมแต่ว่าปีนี้ไม่มีโครงการประกันรายได้ข้าวแล้วจึงเห็นว่าควรจะนำเงินที่ไม่ได้ใช้ในโครงการนี้นำมาเพิ่มจากไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ขอเป็นเงิน 2,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ได้ไหมขอสนับสนุนโครงการสินเชื่อชะลอการเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางครอบครัวละไม่เกิน 400,000 บาทนั่นเองอย่างไรก็ดีในส่วนนี้กรมการค้าภายในจะนำเสนอของบชาวนา ของข้อเสนอชาวนานั้นเพื่อรับไว้และส่งให้นายกรัฐมนตรีที่จะมีการประชุมนปข.เร็วๆนี้ต่อไปนั่นเองครับชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคืบหน้าเดี๋ยวเราก็จะมารายงานกันอีกครั้งหนึ่ง